ขอบคุณที่ฉันได้เงินก้อนใหญ่มาอย่างเหลือเชื่อ ขอบคุณสมองเงินล้าน ที่ทำให้ฉันได้รับเงินมาอย่างง่ายดาย ขอบคุณที่ฉันมีทัศนคติที่ดีทางการเงิน ขอบคุณที่ฉันมีเสน่ห์ดึงดูดเงิน ขอบคุณที่ฉันได้รับเงินจากทุกช่องทาง ทุกสกุลเงิน ขอบคุณที่ฉันร่ำรวยอย่างสมบูรณ์แบบ ขอบคุณที่ฉันโชคดีเรื่องเงิน ขอบคุณที่ฉันยิ่งมีความสุข ฉันก็ยิ่งรวยขึ้นทุกวัน ขอบคุณที่มีแต่เงินทองเข้ามาในทุกทิศทุกทาง ขอบคุณที่ฉันรวยขึ้นในทุกสภาวะของเศรษฐกิจ ขอบคุณที่ฉันรวยขึ้นอย่างบริสุทธิ์ บริบูรณ์ ขอบคุณที่เงินรักฉันและดึงดูดฉันตลอดเวลา ขอบคุณที่ฉันหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ขอบคุณที่ฉันรักเงินและได้เงินมาอย่างสุจริต ขอบคุณที่ฉันร่ำรวยในทุกอนูเซลล์ ขอบคุณที่ฉันร่ำรวยขึ้นอย่างรวดเร็วและมั่นคง ขอบคุณ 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 ขอบคุณที่ฉันได้เงินก้อนใหญ่มาอย่างเหลือเชื่อ ขอบคุณสมองเงินล้านที่ทำให้ฉันได้รับเงินมาอย่างง่ายดาย ขอบคุณที่ฉันมีทัศนคติที่ดีทางการเงิน ขอบคุณที่ฉันมีเสน่ห์ดึงดูดเงิน ขอบคุณที่ฉันได้รับเงินจากทุกช่องทาง ทุกสกุลเงิน ขอบคุณที่ฉันร่ำรวยอย่างสมบูรณ์แบบ ขอบคุณที่ฉันโชคดีเรื่องเงิน ขอบคุณที่ฉันยิ่งมีความสุข ฉันก็ยิ่งรวยขึ้นทุกวัน ขอบคุณที่มีแต่เงินทองเข้ามาในทุกทิศทุกทาง ขอบคุณที่ฉันรวยขึ้นในทุกสภาวะของเศรษฐกิจ ขอบคุณที่ฉันรวยขึ้นอย่างบริสุทธิ์ บริบูรณ์ ขอบคุณที่เงินรักฉันและดึงดูดฉันตลอดเวลา ขอบคุณที่ฉันหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ขอบคุณที่ฉันรักเงินและได้เงินมาอย่างสุจริต ขอบคุณที่ฉันร่ำรวยในทุกอนูเซลล์ ขอบคุณที่ฉันร่ำรวยขึ้นอย่างรวดเร็วและมั่นคง ขอบคุณ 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 ขอบคุณที่ฉันได้เงินก้อนใหญ่มาอย่างเหลือเชื่อ ขอบคุณสมองเงินล้านที่ทำให้ฉันได้รับเงินมาอย่างง่ายดาย ขอบคุณที่ฉันมีทัศนคติที่ดีทางการเงิน ขอบคุณที่ฉันมีเสน่ห์ดึงดูดเงิน ขอบคุณที่ฉันได้รับเงินจากทุกช่องทาง ทุกสกุลเงิน ขอบคุณที่ฉันร่ำรวยอย่างสมบูรณ์แบบ ขอบคุณที่ฉันโชคดีเรื่องเงิน ขอบคุณที่ฉันยิ่งมีความสุข ฉันก็ยิ่งรวยขึ้นทุกวัน ขอบคุณที่มีแต่เงินทองเข้ามาในทุกทิศทุกทาง ขอบคุณที่ฉันรวยขึ้นในทุกสภาวะของเศรษฐกิจ ขอบคุณที่ฉันรวยขึ้นอย่างบริสุทธิ์ บริบูรณ์ ขอบคุณที่เงินรักฉันและดึงดูดฉันตลอดเวลา ขอบคุณที่ฉันหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ขอบคุณที่ฉันรักเงินและได้เงินมาอย่างสุจริต ขอบคุณที่ฉันร่ำรวยในทุกอนูเซลล์ ขอบคุณที่ฉันร่ำรวยขึ้นอย่างรวดเร็วและมั่นคง ขอบคุณ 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 ขอบคุณที่ฉันได้เงินก้อนใหญ่มาอย่างเหลือเชื่อ ขอบคุณสมองเงินล้านที่ทำให้ฉันได้รับเงินมาอย่างง่ายดาย ขอบคุณที่ฉันมีทัศนคติที่ดีทางการเงิน ขอบคุณที่ฉันมีเสน่ห์ดึงดูดเงิน ขอบคุณที่ฉันได้รับเงินจากทุกช่องทาง ทุกสกุลเงิน ขอบคุณที่ฉันร่ำรวยอย่างสมบูรณ์แบบ ขอบคุณที่ฉันโชคดีเรื่องเงิน ขอบคุณที่ฉันยิ่งมีความสุข ฉันก็ยิ่งรวยขึ้นทุกวัน ขอบคุณที่มีแต่เงินทองเข้ามาในทุกทิศทุกทาง ขอบคุณที่ฉันรวยขึ้นในทุกสภาวะของเศรษฐกิจ ขอบคุณที่ฉันรวยขึ้นอย่างบริสุทธิ์ บริบูรณ์ ขอบคุณที่เงินรักฉันและดึงดูดฉันตลอดเวลา ขอบคุณที่ฉันหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ขอบคุณที่ฉันรักเงินและได้เงินมาอย่างสุจริต ขอบคุณที่ฉันร่ำรวยในทุกอนูเซลล์ ขอบคุณที่ฉันร่ำรวยขึ้นอย่างรวดเร็วและมั่นคง ขอบคุณ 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 ขอบคุณที่ฉันได้เงินก้อนใหญ่มาอย่างเหลือเชื่อ ขอบคุณสมองเงินล้านที่ทำให้ฉันได้รับเงินมาอย่างง่ายดาย ขอบคุณที่ฉันมีทัศนคติที่ดีทางการเงิน ขอบคุณที่ฉันมีเสน่ห์ดึงดูดเงิน ขอบคุณที่ฉันได้รับเงินจากทุกช่องทาง ทุกสกุลเงิน ขอบคุณที่ฉันร่ำรวยอย่างสมบูรณ์แบบ ขอบคุณที่ฉันโชคดีเรื่องเงิน ขอบคุณที่ฉันยิ่งมีความสุข ฉันก็ยิ่งรวยขึ้นทุกวัน ขอบคุณที่มีแต่เงินทองเข้ามาในทุกทิศทุกทาง ขอบคุณที่ฉันรวยขึ้นในทุกสภาวะของเศรษฐกิจ ขอบคุณที่ฉันรวยขึ้นอย่างบริสุทธิ์ บริบูรณ์ ขอบคุณที่เงินรักฉันและดึงดูดฉันตลอดเวลา ขอบคุณที่ฉันหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ขอบคุณที่ฉันรักเงินและได้เงินมาอย่างสุจริต ขอบคุณที่ฉันร่ำรวยในทุกอนูเซลล์ ขอบคุณที่ฉันร่ำรวยขึ้นอย่างรวดเร็วและมั่นคง ขอบคุณ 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 ขอบคุณที่ฉันได้เงินก้อนใหญ่มาอย่างเหลือเชื่อ ขอบคุณสมองเงินล้านที่ทำให้ฉันได้รับเงินมาอย่างง่ายดาย ขอบคุณที่ฉันมีทัศนคติที่ดีทางการเงิน ขอบคุณที่ฉันมีเสน่ห์ดึงดูดเงิน ขอบคุณที่ฉันได้รับเงินจากทุกช่องทาง ทุกสกุลเงิน ขอบคุณที่ฉันร่ำรวยอย่างสมบูรณ์แบบ ขอบคุณที่ฉันโชคดีเรื่องเงิน ขอบคุณที่ฉันยิ่งมีความสุข ฉันก็ยิ่งรวยขึ้นทุกวัน ขอบคุณที่มีแต่เงินทองเข้ามาในทุกทิศทุกทาง ขอบคุณที่ฉันรวยขึ้นในทุกสภาวะของเศรษฐกิจ ขอบคุณที่ฉันรวยขึ้นอย่างบริสุทธิ์ บริบูรณ์ ขอบคุณที่เงินรักฉันและดึงดูดฉันตลอดเวลา ขอบคุณที่ฉันหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ขอบคุณที่ฉันรักเงินและได้เงินมาอย่างสุจริต ขอบคุณที่ฉันร่ำรวยในทุกอนูเซลล์ ขอบคุณที่ฉันร่ำรวยขึ้นอย่างรวดเร็วและมั่นคง ขอบคุณ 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 ขอบคุณที่ฉันได้เงินก้อนใหญ่มาอย่างเหลือเชื่อ ขอบคุณสมองเงินล้านที่ทำให้ฉันได้รับเงินมาอย่างง่ายดาย ขอบคุณที่ฉันมีทัศนคติที่ดีทางการเงิน ขอบคุณที่ฉันมีเสน่ห์ดึงดูดเงิน ขอบคุณที่ฉันได้รับเงินจากทุกช่องทาง ทุกสกุลเงิน ขอบคุณที่ฉันร่ำรวยอย่างสมบูรณ์แบบ ขอบคุณที่ฉันโชคดีเรื่องเงิน ขอบคุณที่ฉันยิ่งมีความสุข ฉันก็ยิ่งรวยขึ้นทุกวัน ขอบคุณที่มีแต่เงินทองเข้ามาในทุกทิศทุกทาง ขอบคุณที่ฉันรวยขึ้นในทุกสภาวะของเศรษฐกิจ ขอบคุณที่ฉันรวยขึ้นอย่างบริสุทธิ์ บริบูรณ์ ขอบคุณที่เงินรักฉันและดึงดูดฉันตลอดเวลา ขอบคุณที่ฉันหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ขอบคุณที่ฉันรักเงินและได้เงินมาอย่างสุจริต ขอบคุณที่ฉันร่ำรวยในทุกอนูเซลล์ ขอบคุณที่ฉันร่ำรวยขึ้นอย่างรวดเร็วและมั่นคง ขอบคุณ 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 ขอบคุณที่ฉันได้เงินก้อนใหญ่มาอย่างเหลือเชื่อ ขอบคุณสมองเงินล้านที่ทำให้ฉันได้รับเงินมาอย่างง่ายดาย ขอบคุณที่ฉันมีทัศนคติที่ดีทางการเงิน ขอบคุณที่ฉันมีเสน่ห์ดึงดูดเงิน ขอบคุณที่ฉันได้รับเงินจากทุกช่องทาง ทุกสกุลเงิน ขอบคุณที่ฉันร่ำรวยอย่างสมบูรณ์แบบ ขอบคุณที่ฉันโชคดีเรื่องเงิน ขอบคุณที่ฉันยิ่งมีความสุข ฉันก็ยิ่งรวยขึ้นทุกวัน ขอบคุณที่มีแต่เงินทองเข้ามาในทุกทิศทุกทาง ขอบคุณที่ฉันรวยขึ้นในทุกสภาวะของเศรษฐกิจ ขอบคุณที่ฉันรวยขึ้นอย่างบริสุทธิ์ บริบูรณ์ ขอบคุณที่เงินรักฉันและดึงดูดฉันตลอดเวลา ขอบคุณที่ฉันหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ขอบคุณที่ฉันรักเงินและได้เงินมาอย่างสุจริต ขอบคุณที่ฉันร่ำรวยในทุกอนูเซลล์ ขอบคุณที่ฉันร่ำรวยขึ้นอย่างรวดเร็วและมั่นคง ขอบคุณ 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 ขอบคุณที่ฉันได้เงินก้อนใหญ่มาอย่างเหลือเชื่อ ขอบคุณสมองเงินล้านที่ทำให้ฉันได้รับเงินมาอย่างง่ายดาย ขอบคุณที่ฉันมีทัศนคติที่ดีทางการเงิน ขอบคุณที่ฉันมีเสน่ห์ดึงดูดเงิน ขอบคุณที่ฉันได้รับเงินจากทุกช่องทาง ทุกสกุลเงิน ขอบคุณที่ฉันร่ำรวยอย่างสมบูรณ์แบบ ขอบคุณที่ฉันโชคดีเรื่องเงิน ขอบคุณที่ฉันยิ่งมีความสุข ฉันก็ยิ่งรวยขึ้นทุกวัน ขอบคุณที่มีแต่เงินทองเข้ามาในทุกทิศทุกทาง ขอบคุณที่ฉันรวยขึ้นในทุกสภาวะของเศรษฐกิจ ขอบคุณที่ฉันรวยขึ้นอย่างบริสุทธิ์ บริบูรณ์ ขอบคุณที่เงินรักฉันและดึงดูดฉันตลอดเวลา ขอบคุณที่ฉันหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ขอบคุณที่ฉันรักเงินและได้เงินมาอย่างสุจริต ขอบคุณที่ฉันร่ำรวยในทุกอนูเซลล์ ขอบคุณที่ฉันร่ำรวยขึ้นอย่างรวดเร็วและมั่นคง ขอบคุณ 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 ขอบคุณที่ฉันได้เงินก้อนใหญ่มาอย่างเหลือเชื่อ ขอบคุณสมองเงินล้านที่ทำให้ฉันได้รับเงินมาอย่างง่ายดาย ขอบคุณที่ฉันมีทัศนคติที่ดีทางการเงิน ขอบคุณที่ฉันมีเสน่ห์ดึงดูดเงิน ขอบคุณที่ฉันได้รับเงินจากทุกช่องทาง ทุกสกุลเงิน ขอบคุณที่ฉันร่ำรวยอย่างสมบูรณ์แบบ ขอบคุณที่ฉันโชคดีเรื่องเงิน ขอบคุณที่ฉันยิ่งมีความสุข ฉันก็ยิ่งรวยขึ้นทุกวัน ขอบคุณที่มีแต่เงินทองเข้ามาในทุกทิศทุกทาง ขอบคุณที่ฉันรวยขึ้นในทุกสภาวะของเศรษฐกิจ ขอบคุณที่ฉันรวยขึ้นอย่างบริสุทธิ์ บริบูรณ์ ขอบคุณที่เงินรักฉันและดึงดูดฉันตลอดเวลา ขอบคุณที่ฉันหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ขอบคุณที่ฉันรักเงินและได้เงินมาอย่างสุจริต ขอบคุณที่ฉันร่ำรวยในทุกอนูเซลล์ ขอบคุณที่ฉันร่ำรวยขึ้นอย่างรวดเร็วและมั่นคง ขอบคุณ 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 ขอบคุณที่ฉันได้เงินก้อนใหญ่มาอย่างเหลือเชื่อ ขอบคุณสมองเงินล้านที่ทำให้ฉันได้รับเงินมาอย่างง่ายดาย ขอบคุณที่ฉันมีทัศนคติที่ดีทางการเงิน ขอบคุณที่ฉันมีเสน่ห์ดึงดูดเงิน ขอบคุณที่ฉันได้รับเงินจากทุกช่องทาง ทุกสกุลเงิน ขอบคุณที่ฉันร่ำรวยอย่างสมบูรณ์แบบ ขอบคุณที่ฉันโชคดีเรื่องเงิน ขอบคุณที่ฉันยิ่งมีความสุข ฉันก็ยิ่งรวยขึ้นทุกวัน ขอบคุณที่มีแต่เงินทองเข้ามาในทุกทิศทุกทาง ขอบคุณที่ฉันรวยขึ้นในทุกสภาวะของเศรษฐกิจ ขอบคุณที่ฉันรวยขึ้นอย่างบริสุทธิ์ บริบูรณ์ ขอบคุณที่เงินรักฉันและดึงดูดฉันตลอดเวลา ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ